46 41ฟัน4มาล้าน%ค่ะ มาทั้ง4บนล่างเลยค่ะ มา4บนล่างเลยค่ะ วู้ เดี๋ยวงวดหน้าให้เลยในไลฟ์รอเลย นี่ไง มันด้วย งวดหน้าจัดตัวฟันให้ในไลฟ์เลยเอาไหม เนี่ยเดี๋ยวปล่อยในไลฟ์นี้เลย ฟัน4ใครเป็นสายวิ่งสายรูดบอกแล้วว่า4มาแน่นอนแน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอน ป๊าป๊ายังมาผมให้หน่อยหาให้หน่อย
ผมอยู่บ้าน
ไปดูในรถก่อน
เขาไม่ได้มา
ไปดูในรถไปหาในรถตามลิ้นชักตามอะไร4บนล่างค่ะ4บนล่างฟัน4มาล้าน%ของงวดหน้าเดี๋ยวให้เลย ของงวดหน้าให้เลย โหทำไมไม่ออก140นะ อุ้ย ถ้าออก140นี่คือ จึ้งนะมันจึ้งมันจึ้งมันจึ้งมันจังมันจึ้งมันจัง ไปออกเลขไอ้ไม้เมื่อวานไอ้ไม้ จับเครื่องคิดเลขอ่ะ เดี๋ยวหนูปล่อยเลยนะตัวฟันในไลฟ์นะ เดี๋ยวปล่อยตัวฟันเลยรอแป๊บเดียวหัวฟูเพราะหนูเพิ่งสระผมหนูไม่ได้ทำอะไรกับผมเลยไม่ได้ด่งได้ใดได้อะไรเลยนั่งอยู่วังปู่นี่ นั่งอยู่วังปู่ขอพรปู่ปุ้งปุ้งปุ้งปู่เลยให้สี่บนล่างเลย เดี๋ยวตัวฟันหนูให้ในไลฟ์เลยตัวฟันให้ในไลฟ์นี้เลยค่ะเดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะคะน้องกำลังแปลกระดาษมา เอาไปเลยตัวฟันไปวิ่งไปรูดรอก่อนเลย เล่นทุกสี่เลยขอบคุณค่ะดีใจกับทุกคนที่ได้นะคะสวัสดี 2,100 คนดูด้วย เห็นป่ะหนูบอกเลยว่าสายวิ่งสายรูดรวย สายวิ่งสายรูดรวย confirm confirm เลย confirm คนใจ แม่ สวัสดี 2,100 คนดูตัวฟันเดี๋ยวให้ในไลฟ์เลยน้องกำลังแปลกระดาษเดี๋ยวปล่อยในไลฟ์เลยค่ะปล่อยตั้งแต่วันนี้เลยหวยออกวันนี้ปล่อยเลย ปล่อยเลย เสร็จแล้วบอกด้วยนะคะ4มาบนล่าง แล้วมันออกเลขสมาย3ตัวปะ3ตัวตรง เลขอะไร041ไง ออกเลขสมาย3ตัวตรง ออกเลขลาวไอ้ไม้3ตัวตรงเลย
เดี๋ยวมองว่า รอก่อนรอก่อน
มา แม่แม่ แม่แม่หนูเปิดให้ในไลฟ์นี้หนูอารมณ์ดีมากเดี๋ยวหนูจะแจกข้าวตอนนี้หนูนั่งอยู่วังปู่วันนี้ไม่ได้ไปดูลิเกเพราะว่าแพ้ท้อง เลยไม่ได้ไปดูลิเกไปบ่ไหว ก็เลยไม่ได้ไปมื้อนี้ อันนี้ไลฟ์สดหนูถูก20ดีใจด้วยค่ะสุดยอดได้4ของงวดหน้าเดี๋ยวปล่อยเลยนะเดี๋ยวปล่อยเลย น้องกำลังไปเอากระดาษแป๊บเดียว มีไหมกิ๊บก็ไม่มีหรอ จริงก็ไม่ ใจร้ายใจดำจัง ใจร้ายใจดำอำมหิต
ไหนเปล่าล่ะ
กรี๊ด หรือหาให้เมียหน่อย
ทำไม ไหน
เอาหรือหาให้หน่อย แต่เมียมี ดอก นี่คือดอกไม้งามทั้งบนล่างเลย มา เอาเลยแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋ามั่นใจสี่มาล้าน%สี่มาบนล่างเลยจ้ะแม่จ๋า สี่มาบนล่างเลยจ้ะแม่จ๋าเครื่องกำลังร้อนเลยเดี๋ยวรอแป๊บเดียวเลยค่ะเดี๋ยวปล่อยต่อเลยค่ะรัฐบาลไทยไม่รีไม่รอไม่ลาไม่เลอเลยค่ะ ไม่รีไม่รอไม่ลาไม่เลอเลยแม่รอแป๊บเดียว อย่าไปรีอย่าไปรอ อย่าไปรีอย่าไปรอเอาเม็ดเดียวหางเดียวไป เดี๋ยวปล่อยเลยในไลฟ์นี้รัฐบาลไทยงวดหน้า รัฐบาลไทยงวดหน้าปล่อยเลยในไลฟ์ใครไม่รีบหนูรีบ ปล่อยเลยค่ะรัฐบาลไทยค่ะ ลูกค่ะทุกคนไม่รีบหนูรีบค่ะหนูปล่อยเลย คนนี้หลังบ้านไม่หนูจ้ะ ปล่อยเลยนะหนูปล่อยเลยนะ หนูปล่อยเลยนะรัฐบาลไทยนะงวดหน้าเอากระดาษมาไม่เอากระดาษมาพอพี่ทำเองพี่ทำเองหนูไม่เปิดมาอันนี้มา หนูปล่อยเลยนะตัวฟันงวดหน้าไม่รอนาน ไม่ต้องรีต้องลาต้องรอ งวดหน้าที่16หนูบอกแล้วว่าใส่สีแดงแล้วมันปัง ฮะ ก็นั่นดีหรือไม่ถ้า140นี่หูยกรี๊ดเลยอะ ปู่บอกค่อยๆเป็นค่อยๆไปมึงมานั่งงวดแรกกันเลยปู่บอกมึงต้องมานั่งทุกงวดปู่บอก 16 สิงหาคม67ฟันว่ามาล้าน% จบปล่อยเลย ปล่อยเลย มาลีมาลามารอทำไม อยากลา เดี๋ยวรัฐบาลไทยเดี๋ยว3ตัวลงให้วันนี้เลยนะเดี๋ยว3ตัวลงให้ในกลุ่มวันนี้เลยแต่ว่าตัวฟันหนูปล่อยหน้าไลฟ์เลยนะจ๊ะ 2,200 คนดูแคปหน้าจอค่ะ แป๊บนึงเอาไว้อย่างนี้ดีกว่าแม่กลับรูปเอานะ ไปกลับด้านเอานะ ห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพสอเสือเลข1นะคะ100คนสุดท้ายค่ะ กล่องสุ่มเครื่องราง88 บาทส่งฟรีแล้วได้เข้ากลุ่ม VIP แนวทางลงให้ครบทุกชุดเมื่อวานคนตามเลขสมายได้3ตัวตรงเต็มเลยตอนนี้กลุ่มจะแตกแล้ว ตอนนี้ในกลุ่มจะแตกแล้วแม่ ตอนนี้ในกลุ่มหนูจะแตกแล้วแม่นี่ลูกค้าได้3ตัวตรง การแจ้งเตือนเด้งตึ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 ้งเลยหนูฟัน4ค่ะแม่จ๋าหนูฟัน4มาบนล่างเลยค่ะมั่นใจ4มาล้าน%อันนี้ของงวด16สิงหาจ้ะปล่อยเลยจ้ะ งวด16สิงหาหนูปล่อยเลยจ้ะแม่รัฐบาลไทยงวดต่อไปวันที่16สิงหาคมพุทธศักราช2567ฟัน5มาล้าน% ปล่อยแล้วเหรอปล่อยแล้ว หวยเพิ่งออกยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะปล่อยแล้วเหรอปล่อยแล้ว รัฐบาลไทยงวดวันที่16สิงหาคมฟัน5มาล้าน%ค่ะ3ตัวลงให้ในกลุ่มหลังจบไลฟ์สดเลยจ้ะ โจไม่ต้องรอกันนาน อ่ะ เห็นไหมฮิไม่ต้องรอนานฮิ โอเคลงเลย เจอกันในกลุ่มนะคะทุกคนแอดมินกำลังไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มใคร F แล้วโอนแล้วแจ้งแอดมินในแชทแอดมินกำลังไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มค่ะ